วันนี้มารีวิวไฟแช็กนี่ที่ไว้ลนท่อหดประจำประจำเวลาถ่ายคลิป เวลาซ่อม อันนี้ใช้มานานแล้วใช้ดี นี่ปรับความแรงได้ด้วยหมุนข้างล่าง
แรงอยู่นะช่าง
นี่วิธีเติมก็ไม่ยากมีขีดให้ดู แล้วก็ดูน้ำมัน นี่เสียบเติมเลย
วิธีเติม
ปื๊ดนี่น้ำก็พุ่งขึ้นจนเต็ม
โอ้ น้ำพุ่ง
โอ้เติมแป๊บเดียวเต็ม
เต็มก็คือพุ่ง เติมแป๊บเดียวเองนะช่าง
<laughs> มันใส่ได้น้อยไม่ใช่อะไรหรอก
<laughs> ทำไมเติมแป๊บเดียวเต็มแล้ว
มันหมดเร็ว นี่เดี๋ยวมาดูความแรงกันดีกว่า
โอ้แรงพุ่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 ง
นี่ปรับแรงๆเลย
โอ้ไฟเขาแรงอยู่นะคะ ดูแรงแรง
มาเจาะกระป๋องเล่นกันดีกว่าว่าจะไฟแรงขนาดเจาะกระป๋องได้ไหม
โอ้
โอ้ทะลุ้เลย
โอ
แหวะเหม็น
โอ้ เหม็น <laughs> โอ้ไฟเขาแรงอยู่นะคะ
ดูกระป๋องละลาย นี่ ร้อนแรงร้อนแรง
โอ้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  วายวาย
นี่ ของแรง
อุ้ย แรงอยู่นะ แรงของจริงอันนี้
นี่ อันนี้ทะลุแล้วล่ะ
ที่เติมซื้อมาเติมเองเลยเหรอช่าง
ซื้อมาเติมมันไม่ได้แถมมาด้วย
โอ้
นี่
ช่างนี้ก็หาซื้อไปเรื่อยนะ แหม พูดคุยเล่นเรื่อยเปื่อยนะคะ
เอาแต่หมดเร็ว จริงๆมาใส่ได้แค่นี้แหละเท่าหลอดมันเนี่ยแหละหน่อยเดียวมีอยู่กระจ้อยหนึ่ง
แล้วก็ รีวิวของเล่น <laughs> เล่นไปเรื่อย
มันไม่ได้หรอกส่วนใหญ่ไว้ลนท่อหด
อันนี้เอาไว้ลนท่อหดนะคะ
ลนก็ปรับเบาๆเนี่ยปรับเบาๆก็พอเนี่ยปรับเบาก็ไม
ใช้งานดีนะคะเนี่ย เฮ้ยอย่างนี้ทำแบบนี้ใช่ไหมไอ้นั่นน่ะที่ว่าเขาไว้
่ทะลุละ เบิร์นของกิน
ไอ้ชาบูอ่ะไอ้ไม่ใช่ซูชิ
เดี๋ยวมันก็เอาเหมือนกันแหละ
ที่เอาไว้ burn อ่ะไว้ burn นะเอ้ย burn ได้ไหม
burn ได้
โอ้ยอย่างนี้ burn กุ้งให้หน่อยได้ไหมช่าง
แต่มันจะเหนื่อยอะสิมาใส่ได้หน่อยเดียวเอา burn ไม่กี่ตัวไม่เป็นไรหรอก
burn กุ้งได้ไหมเดี๋ยววันนี้จะทำกุ้งย่างกินกับมาม่า
ได้ เดี๋ยวลองดู
ได้ไหม
โอ้โหกระป๋องยังเป็นรูเลย
burn มันกุ้ง แล้วก็แบบโรยชีสหน้ากุ้งแล้วก็เอาไอ้ยืมไอ้ตัวเนี้ยของช่างไป burn หน่อยได้ไหม <laughs> ได้ไหมช่าง
ได้กระป๋องยังเป็นรูเลยโอ้
เออ เออน่าลองแฮะ
burn ชิวๆอยู่แล้วเนี่ย
เออ burn กุ้งเผาไง
แรงกระฉูด
เดี๋ยวเอากุ้งผ่าท้องไอ้ไปแทะกุ้งผ่าครึ่งแล้วก็เอาไปใส่หม้อทอดไอ้เนี้ย หม้อทอดไร้น้ำมันมาหน่อยนึงแล้วก็เอาชีสมาโรยข้างหน้าแล้วก็เอาไอ้ตัวนี้ลน
ดาบ อย่างกระดาบ lightsaber
เออเอาตัวนี้ลนเออ work เลยนะช่าง มันก็เหมาะอยู่นะช่าง เออ ต้องจัดหน่อยแล้วเมนูเนี้ย
งาน
เออ มันได้มันแรงได้ใจนะ มันเหมาะอยู่นะ
เบาก็ได้อ่ะเนี่ยถ้าเบาเนี่ย
มันเหมาะได้อยู่อ่ะ
อันเนี้ยเบาเบาก็เนี่ยเจาะไม่ทะลุเนี่ยเบา
เออ เบาไม่ทะลุ
มาปรับได้เนี่ย
มันปรับ เออมันดีนะปรับได้เออ
ปรับได้เออ
อย่างนี้ยืมไปหน่อยนะช่าง จะเอาไป burn กุ้งหน่อยเอาชีสโปะบนกุ้ง
อ้าวตามสบายต้องลอง
แล้วก็ราดกุ้งเออกินกับมาม่า <laughs> กินมาม่าอย่างเดียวมันไม่อร่อยนะ
ก็เผาชีสเนี่ยเผา
มันต้องมี option โอเค โอเค พูดคุยเล่นนะคะ ไปแล้วนะคะเอาช่าง bye bye หน่อยค่ะช่าง bye bye ขอบคุณที่รับชมนะคะ bye bye ค่ะ ยังไงก็ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ bye bye ค่ะ bye bye ค่ะ ทางบ้านเพื่อนอาจจะหนาวกันแล้วเนาะแต่ทางนี้ยังร้อนอยู่นะคะ ร้อนตับแตกค่ะ <laughs>